พสกนิกรชาวจังหวัดพิจิตรรวมกลุ่มประดิษฐ์ดอกไม้จันทน์จากวัสดุธรรมชาติขณะนี้ได้จำนวนกว่า 15,000 ดอกเพื่อน้อมอุทิศถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่ศาลากลางน้ำบึงสีไฟอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรกลุ่มจิตอาสาประชาชนชาวเทศบาลเมืองพิจิตรได้ร่วมกันประดิษฐ์ดอกไม้จันทน์จากเปลือกข้าวโพด วัสดุจากธรรมชาติที่หาได้ในชุมชนเพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยพื้นที่เทศบาลเมืองพิจิตรโดยในขณะนี้จำนวนดอกไม้จันทน์ได้จำนวนตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ครบแล้วคือ 15,000 ดอก โดยหนึ่งในจำนวนที่ผู้ร่วมประดิษฐ์ดอกไม้จันทน์ในวันนี้เป็นชาวแคเมรูนที่ได้อาศัยอยู่ในเมืองไทยเป็นเวลากว่า 2 ปีประกอบอาชีพเป็นครูสอนภาษาที่มีหัวใจที่เปี่ยมล้นด้วยความจงรักภักดีจึงได้ร่วมแสดงความอาลัยด้วยการเดินทางมาร่วมประดิษฐ์ดอกไม้จันทน์ สำหรับจังหวัดพิจิตรมีแนวทางการจัดงานภายใต้หลักคือสะอาดเรียบร้อยงดงามและสมพระเกียรติ โดยจัดเตรียมสถานที่ถวายพระเพลิงอำเภอละ1แห่งพร้อมเชิญชวนประชาชนปลูกดอกดาวเรืองหรือดอกไม้สีเหลืองซึ่งเป็นสีประจำวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช นำมาประดับตกแต่งสถานที่ในพิธีถวายดอกไม้จันทน์ของแต่ละจังหวัด รวมทั้งเชิญชวนชาวจังหวัดพิจิตรร่วมประดิษฐ์ดอกไม้จันทน์ซึ่งประดิษฐ์จากวัสดุธรรมชาติที่มีในท้องถิ่นเช่นผักตบชวาเปลือกข้าวโพดและวัสดุธรรมชาติอื่นๆเป็นการแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยกรมการพัฒนาชุมชนได้ออกแบบดอกไม้จันทน์จำนวน 36 แบบสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์กรมการพัฒนาชุมชน
ผู้ผลิตเขาจะมาคุยกับพี่น้อยเอง